สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้เรา จะเข้าไปถึงเรื่องของธรรมในธรรม หรือธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่เรื่องนี้ องค์ธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ของพระพุทธองค์ ย่อมคงไม่สามารถพิจารณาได้หมดภายในวันหนึ่งวันใด ก็ค่อยๆพิจารณาไป ทีละ องค์สององค์ ไม่ถึง แปดหมื่นสี่พัน หรอกนะคะ เอาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการฝึกสติปัฏฐานก็แล้วกัน เพราะจริงๆแล้วองค์ธรรมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน เนี่ย ถ้าเราศึกษาพิจารณาให้ดีๆ เราจะเข้าใจเลยว่า เกี่ยวข้องกันหมดทุกองค์ธรรม แต่เพียงแต่พระองค์แยกแยะให้ถูกกับจริตของ แต่ละบุคคล แล้วถ้าหากว่าเราไม่มีนิสัยไปทางนั้น เราไม่มีบารมีไปทางนั้น ต่อให้เราทำเท่าไหร่ มันก็ไม่เก็ต มันก็ไม่เข้าใจ มันก็ไม่แจ่มแจ้ง แม่ชีนี่กล้าพูดเพราะว่า แม่ชีเป็นตัวอย่างที่ดี หรือเป็นตัวอย่างที่เลวก็ได้ ของ การที่ ไม่เข้าใจ แล้วก็ คือ ใช่บางคนเขา มีบารมี แต่แม่ชีคงไม่มีบารมี แม่ชีเนี่ยต้องเป็นไปตามเหมือนกับนักเรียนตามหลักสูตรหรือ curriculum เนี่ย ก็คือว่า ถ้ายังไม่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่าจุดประสงค์ของการศึกษาเพื่ออะไร แล้วจะศึกษาเป็นกี่ขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง อันนี้ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ย มันก็จะเกิดความ ลังเลสงสัยอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ท้อแท้เบื่อหน่าย แล้วก็เกิดความรู้สึกว่า ไม่ใช่มั้ง อะไรประมาณอย่างนี้ ก็เล่ไป แส่สายไปหาโน่นหานี่หานั่นไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วไม่ควรจะไปโน่นไปนี่ไปนั่นเลย เพราะอะไร โลกทั้งโลกนี้อยู่ในตัวเรา ตอนที่แม่ชี ค้นพบว่า นิพพานเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเรานี่เอง อยู่ที่จิตเรานี่เอง เราถึงกับอุทานว่า No more will I go all around the world, for I have found my world in me. ไม่ต้องไปทั่วโลกเลย โลกทั้งโลกอยู่ในตัวของเรานี่เอง วันนี้คุยกันถึงธรรมองค์ที่สี่ แต่จะคุยกันหลายวันหน่อยนะคะ ในเรื่องของธรรมในธรรม สี่ การฝึกมีสติพิจารณาธรรมเพื่อให้รู้แจ้งชัดตามความเป็นจริงในเรื่องของธรรม ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพิจารณาธรรมในแต่ละหัวข้อธรรม ที่จะกล่าวถึง เพื่อให้ท่านได้มีความรู้ความเข้าใจในธรรมที่มีความสำคัญมากต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ในการพิจารณาธรรมท่านควรมีหลักในการพิจารณาธรรมเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง ให้ท่านศึกษาเนื้อหาของแต่ละหัวข้อธรรมเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาได้ดีพอสมควร โดยการศึกษาจากแหล่งต่างๆ เท่าที่จะหาได้ สอง ให้ท่านตรวจสอบเนื้อหาของแต่ละหัวข้อธรรมจากประสบการณ์ตรงของตนเองที่เคยศึกษาในอดีต เคยเกิดขึ้นในอดีต และพิสูจน์จากการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน เช่น เมื่อคิดไม่พอใจด้วยกิเลสซ้ำแล้วซ้ำอีกก็จะกลายเป็นความโกรธ ไม่พอใจมาก เมื่อคิดด้วยความโกรธซ้ำแล้วซ้ำอีกก็จะเกิดความพยาบาท คือเกิดอุปาทานในความโกรธ คือโกรธ โกรธยึดติดความโกรธซ้ำแล้วซ้ำอีก ขณะที่มีความพยาบาทก็จะรู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมาทันที ความพยาบาทเกิดต่อจากการคิดด้วยกิเลส ดังนั้นเมื่อท่านมีสติหยุดคิดด้วยกิเลส ความทุกข์ที่เกิดจากการพยาบาทก็จะดับไปทันที สาม ให้ท่านพิจารณาว่า เนื้อหาของแต่ละหัวข้อธรรมที่จดจำไว้แล้ว รวมทั้งความรู้ความสามารถในการดับกิเลส และกองทุกข์ของท่านเท่านั้น ล้วนเป็นไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่สามารถคงอยู่ในความจำได้อย่างครบถ้วนตลอดไป มีการเปลี่ยนแปลง และเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ตามแต่เหตุปัจจัยจึงไม่สมควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นด้วยความคิดที่เป็นกิเลสว่า หัวข้อธรรมต่างๆที่เราเคยเข้าใจจดจำและใช้ได้นั้นจะต้องคงอยู่กับเราตลอดไป ให้ฝึกพิจารณาธรรมตามหัวข้อธรรมต่างๆดังต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง พิจารณาสิ่งขัดขวางไม่ให้ก้าวหน้าในคุณธรรม ก็คือนิวรณ์ห้า สิ่งขัดขวางไม่ให้ก้าวหน้าในคุณธรรม นิวรณ์ห้ามีห้าประการได้แก่ กามฉันทะ พยาปาทะ ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉา ซึ่งเป็นคำอธิบายความหมายของกิเลสอีกรูปแบบหนึ่งอย่างย่อๆ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นศึกษาธรรมและฝึกปฏิบัติธรรม เพื่อขจัดกิเลสออกจากจิตใจ ให้ท่านฝึกพิจารณานิวรณ์ห้าจนรู้แจ้งชัดตามความเป็นจริงว่า เป็นสาเหตุให้ท่านไม่สามารถบรรลุธรรมจริงหรือไม่ ถ้าเป็นจริง ท่านก็ควรตั้งใจขจัดสิ่งกีดขวางต่างๆ ให้หมดไปอย่างจริงจัง การปล่อยให้นิวรณ์ห้าเกิดขึ้นในจิตใจ จึงเท่ากับปล่อยให้มีการคิดด้วยกิเลส ย่อมเป็นการขวางกั้นการศึกษาธรรม และฝึกปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน นิวรณ์ห้าประการที่ต้องฝึกพิจารณามีดังนี้ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง พิจารณาความอยากในกามคุณ หรือกามฉันทะ ความอยากในกามคุณคือความต้องการมากที่จะเสพสิ่งที่น่าปรารถนาหรือน่าใคร่ จนเกินความพอเหมาะพอควร เกิดมีโลภะ ซึ่งเกิดจากความคิดที่เป็นกิเลส และจิตใจในขณะนั้นมีความต้องการเป็นอย่างมาก ถึงขั้นมีความทะยานอยาก คือมีตัณหาหรือมีความต้องการมากๆที่จะเสพข้อมูลต่างๆที่ตนมีความปรารถนามากๆ อาจจะเป็นการเสพทางใดทางหนึ่งหรือหลายทางพร้อมกันก็ได้เช่น เสพทางตาด้วยการดู เสพทางหูด้วยการฟัง เสพทางจมูกด้วยการดมกลิ่น เสพทางลิ้นด้วยการลิ้มรส เสพทางกายด้วยการสัมผัส ถ้าปล่อยให้มีการคิดเสพกามคุณต่างๆด้วยกิเลสบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดความคิดทะยานอยากที่จะเสพกามคุณมากขึ้น เป็นผลให้มีการบีบคั้นทางจิตใจเพื่อให้ได้มาตามความคิดนั้นๆ จึงเกิดความทุกข์ที่รุนแรงมากขึ้นด้วย ความทุกข์เช่นนี้จะบีบคั้นจิตใจมากขึ้นเป็นเงาตามตัว อาจทนไม่ไหวจนต้องดับความทุกข์ของตนเอง ด้วยการเบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่น เพื่อที่จะได้เสพกามคุณตามที่ตัวต้องการ เพราะธรรมชาติของสมองที่ขาดข้อมูลด้านสติปัญญาทางธรรมในการควบคุมความคิด จะเป็นเช่นนั้นเอง สี่จุดหนึ่งจุดสอง ฝึกพิจารณาความพยาบาท ความพยาบาทคือความต้องการที่จะทำร้ายผู้อื่นที่ตนเกลียดมาก หรือไม่ชอบมากจนเกินความพอเหมาะพอควร นั่นคือมีโทสะ ชนิดถอนตัวไม่ขึ้น ซึ่งเกิดจากความคิดที่เป็นกิเลสซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำให้จิตใจในขณะนั้นมีความต้องการมากๆที่จะทำร้ายคนที่ตนเกลียดมาก ให้ประจักษ์ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย ทางใดทางหนึ่ง หรือหลายทางพร้อมกันก็ได้ การปล่อยให้มีความพยาบาทมาก เกิดความยึดมั่นถือมั่นในความโกรธ จะทำให้เกิดความทุกข์ที่รุนแรงและเรื้อรังมากขึ้นด้วย ความทุกข์ที่มีความรุนแรงมากขึ้น จะบีบคั้นจิตใจมากขึ้น เป็นเงาตามตัวอาจทนไม่ไหว จนต้องดับความทุกข์ของตนเองโดยการทำร้ายผู้อื่นที่ตนพยาบาท หรือทำร้ายตนเอง หรือทำร้ายผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือทำลายสิ่งของต่างๆ เป็นต้น สี่จุดหนึ่งจุดสาม ฝึกพิจารณาความหดหู่และเสื่องซึมของจิตใจ ถีนมิทธะ ความหดหู่และเสื่องซึมของจิตใจคือ ภาวะของจิตใจที่มีความทุกข์ และมีการคิดวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยกิเลส จึงทำให้มีอาการซึมเศร้า เบื่อหน่าย ท้อแท้ เหงาหงอย ห่อเหี่ยวใจเป็นต้น ความหดหู่และเสื่อมซึมทางจิตใจอาจเกิดจากการอ่อนเพลียหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเจ็บป่วย ความเกียจคร้าน การไม่คิดและไม่ทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นกุศล การดำเนินชีวิตแบบโดดเดี่ยว รวมทั้งการตัดความรู้สึกและความต้องการต่างๆจนเกินความพอเหมาะพอควรมาเป็นเวลานาน สี่จุดหนึ่งจุดสี่ ฝึกพิจารณาความฟุ้งซ่านและรำคาญใจ อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านคือการเผลอสติไปคิดเรื่องต่างๆโดยไม่เจตนา อุทธัจจะ หรือความคิดที่แทรกขึ้นมาถี่มากขึ้น ในขณะทำกิจต่างๆอยู่จึงทำให้จิตใจไม่สงบ การคิดฟุ้งซ่านด้วยกิเลส ถ้ามีการคิดหรือคิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่นๆมากเกินไป ก็อาจทำให้เกิดความรู้สึกเดือดร้อน รำคาญใจมากๆ คือกุกกุจจะ สุดแล้วแต่จะคิดเรื่องอะไร เป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ สี่จุดหนึ่งจุดห้า ฝึกพิจารณาความลังเลสงสัย วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยคือความไม่รู้แจ้งชัดในอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ทำให้ไม่มีความรู้ความสามารถในการดับกิเลสและกองทุกข์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่นักเรียนยังมีความลังเลสงสัยในบทเรียนใดๆอยู่นั้นก็แสดงว่ายังไม่รู้แจ้งชัดในบทเรียนนั้นๆ ในการศึกษาธรรมก็เช่นกัน เมื่อใดที่ยังเลสงสัยในเนื้อเรื่องของอริยสัจสี่อยู่ก็แสดงว่ายังไม่รู้แจ้งชัดตามความเป็นจริงทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติของอริยสัจสี่ ก็คือยังมีอวิชชาอยู่นั่นเอง พึงสังเกตว่าความลังเลสงสัยเป็นเครื่องขวางกั้นการดับกิเลสและกองทุกข์ไม่ให้ก้าวหน้าเท่าที่ควร มีความเพียรในการศึกษาอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างถูกต้องครบถ้วนและจริงจัง ก็จะขจัดความลังเลสงสัยหรืออวิชชาให้หมดไป วิชชาเท่านั้นที่จะดับอวิชชาได้ การจะดับนิวรณ์ห้าให้หมดไปนั้น มีหนทางที่เหมือนกันหมดคือให้มีความตั้งใจและมีความเพียรในการศึกษาให้รู้แจ้งชัดตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่ และฝึกปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปดจนสามารถรู้เห็นและควบคุมความคิดไม่ให้คิดด้วยกิเลส ซึ่งเป็นการดับกิเลสหรือดับอวิชชาและดับสังขารในปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง เราคงจะไปได้ทีละหัวข้อค่ะ คือวันนี้เราศึกษาธรรมในธรรม แต่เป็นการศึกษาในเรื่องของนิวรณ์ห้า ต่อไปเราก็คงเอาองค์ธรรมต่างๆ ในหัวข้อธรรมในธรรมเนี่ยมาที่เกี่ยวข้องกับการฝึกให้เห็นไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่สามารถที่จะควบคุมได้ คือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราเอง ถ้าเราเข้าใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้ ก็คือเราเข้าใจในเรื่องของสมุทัย หรือเราเข้าใจในเรื่องของอิทัปปัจจยตา หรือเราเข้าใจในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท เพราะปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตาก็คือเหตุที่ทำให้เกิด หรือเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิด สิ่ง หรือกรรม หรือการกระทำ หรือวิบาก ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เป็นวัฏฏะ คือเป็นวง เหมือนกับที่แม่ชีเคยไปกราบพระอาจารย์องค์หนึ่ง แล้วก็ละล่ำละลักบอกท่านว่า แม่ชีวนเจ้าค่ะ แม่ชีวน วน คือมันเกิดความฟุ้งอ่ะ เกิดความรู้สึกซึมเศร้า ซึมเศร้า เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างรุนแรง อยากผลักไส แต่สิ่งนั้นเนี่ยยิ่งอยากก็ยิ่งเกาะติดแน่น เพราะไอ้ความอยากผลักไสเนี่ยมันเป็นวิภวตัณหา น่าจะเป็นตัณหาที่รุนแรงมากที่สุดเลยคือ คิดว่าอยากดี แต่ความจริงไอ้ความอยากนั่นแหละ ฉุดรั้งตัวเองให้เลวลงเรื่อยๆ ให้แย่ลงแย่ลง ทีนี้ถ้าเราทำความเข้าใจซะ แล้วเรารู้ตลอดหลักสูตรน่ะ คือหลักสูตรนี้ บทที่หนึ่งต้องเป็นอย่างนี้ บทที่สองเป็นอย่างนี้ เพื่ออะไร และเราก็จะรู้สึกเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอาจจะถึงบทที่สิบสาม ในการจบบทเรียน เราก็จะ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ หรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ อันนี้แหละค่ะคือหลักสูตร แล้วเราก็จะมีการประเมินผลตัวเองก่อนเรียน และหลังเรียน มันตลกนะ คือบางครั้งเนี่ย common sense หรือสามัญสำนึกของเราเนี่ย เก่งกว่าหลักสูตรอีก <laughs> น่าขำอ่ะ คือ คือ คือแม่ชีเคยทำ pre-test กับตัวเองว่า เออ เรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้นะ ในบทนี้นะ แล้วเราสมมติว่าเราได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปด ข้อใน สิบ ข้อ แล้วเราก็ศึกษาบทเรียนนั้นจนจบ เอาเป็นว่า อ่ะ สมมติว่าจบบทที่หนึ่ง แล้วเรามาทำ post test ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเนื้อหาเดียวกับ pre test น่ะ คือเขาต้องการทดสอบให้เรารู้ เราเข้าใจว่า เออ เราเจริญก้าวหน้า ในหลักธรรม หรือในองค์ธรรม หรือใน เอ่อ วิชาการที่เราเรียนในบทเนี้ยมา พอสมควรอย่างไร ปรากฏว่าที่เราเคย pre test ได้ จาก common sense ของเราอ่ะ จากสามัญสำนึกของเราได้ แปด ใน สิบ เนี่ย หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอเรา post test บางทีเราได้ หก ใน สิบ เอาเฮ้ย นั่นคือความเข้าใจของเราถูกฉุดกระชากลากถูหรือดึงไปในทางอื่นซะแล้ว ไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือไม่ตรงกับสิ่งที่ ผู้ ผู้สอนต้องการให้เราเรียนรู้ อันนี้สงสัยจะต้อง วัด ความถูกต้องของข้อสอบ pre-test post-test แล้วละมั้ง หรือวัดความถูกต้องของบทเรียนว่า เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการให้เป็นหรือเปล่า ก็น่าลุ้นดีนะคะ สำหรับวันนี้คุยกัน ถึง จิตในจิตใน เอ่อธรรมในธรรมในในเรื่องของ นิวรณ์ห้านะคะ วันต่อๆไปเราก็จะ คุยกันในธรรมในธรรมในเรื่องของ องค์ธรรมต่างๆที่เราจะ มาใช้ ที่เป็นองค์ประกอบของชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับเรื่องของนิวรณ์ห้าเนี่ย มันผูกไป มันผูกไปจนกระทั่งเราสามารถที่จะ ถ้าเรา คลี่คลาย ความสงสัย และความลังเลฟุ้งซ่านเนี่ย เราสามารถจะจบลงด้วยการ จบที่โสดาปัตติมรรค แล้วเราก็ สามารถจะจบลงที่ สกิทาคา มิมรรค แล้วเราก็สามารถจะจบลงที่ อนาคามิมรรค อนาคามิผล คือเราจะเราจะสามารถจบโสดาปัตติผล โสดาสกิทาคามิผล อนาคามิผลได้ เพราะ การที่เรา ตัดความลังเลสงสัยเนี่ย เราก็ ก้าวข้าม เส้นทางของโสดาปัตติมรรคไปถึงสกิทาคามิมรรค สกิทาคามิผลละ แล้วการที่ เราตัด กามฉันทะกับพยาปาทะเนี่ย ทำให้เราก้าวข้าม มรรคผล ไปที่ อนาคามิผลแล้วนะคะ แล้วการที่เราสามารถที่จะ ทำให้อุทธัจจะ หมดไปกุกุจจะ อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญเดือดร้อนใจหมดไปเนี่ย เราไป ถึงขั้น เรากำลังจะกำจัดอวิชชา แล้วนะคะ ถ้าเรากำจัดอวิชชาได้ แน่นอนค่ะ สิ้นสุดองค์มรรคของเราคือเรา ไปถึง สิ้นสุด อรหัตตมรรคไปถึงอรหัตตผลเลยค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย การกำจัด นิวรณ์ทั้งห้าเนี่ย เท่ากับเรา กำจัด ไปประชิดตัวอวิชชาเลย จนกระทั่งถ้าอุทธัจจะหมดสิ้นไปเนี่ย อวิชชาเนี่ย ไม่มีอะไรจะเกาะเกี่ยว ไม่มีอะไรจะทำให้เกิดโทสะ ไม่มีอะไรจะทำให้เกิดราคะ จบค่ะ อวิชชา จบตัวเองลงไปด้วยการทำลายตัวออ่างคืออะออกไป เหลือตัววิชา เมื่อนั้นอาโลโกอุทปาทิ แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ โลกที่มืดๆของเรา โลกในกายของเราเอง No more will I go all around the world, for I have found my world in me.
ไม่จำเป็นต้องท่องไปทั่วโลก เพราะโลกทั้งโลกอยู่ในตัวของฉันเอง วันนี้คุยกันเรื่องธรรมะ จบลงในเรื่องนิวรณ์ห้า ฟัง ผู้ฟังก็เก็ตก็แจ่มกระจ่าง ผู้พูดหรือผู้เทศนาธรรมก็เก็ตก็แจ่มกระจ่าง ค่ะ เราจะเดินไปในอริยมรรคเรื่อยๆ เราจะเดินไปในมหาสติปัฏฐานสี่ จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอได้รับความสุขสวัสดี จากญาติธรรมของท่าน ชีอุ ค่ะ สวัสดีค่ะ